สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงความรักเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กัน จะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูด้านอื่นๆนะคะ การงานการเงินภาพรวมมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ ไปดูใน playlist ได้ ดวงเดือนกันยายน อันนี้ความรักค่ะ โอเค เรามาเริ่ม ห้า ใบแรกกันก่อนนะ ใบแรกขึ้นมาไพ่ The Hierophant พระสังฆราชนะ ไพ่ใบที่สอง The Empress ค่ะ ความรักเด่น โอ้ แล้วจะเด่นไปไหน ไพ่หนึ่งถ้วยขอเน้นว่ารักใหม่นะ เพื่อนๆ มีการพบรักกันเกิดขึ้น แปดถ้วยมีการจากลารักทางไกลได้เช่นกัน แล้วก็ไพ่สามถ้วยค่ะ เป็นไพ่เกี่ยวกับการพบเพื่อนใหม่ๆนะ เรามาดูตั้งแต่ใบแรกกันก่อนเลย อันนี้ดวงความรักนะคะ เพื่อนๆ ภาพรวมเนี่ยไปดูใน playlist ได้ทำไว้แล้วนะ โอเค ไพ่พระสังฆราช ไพ่ใบนี้มีหลายความหมาย การรวมกันเป็นครอบครัว เป็นไพ่ของการแต่งงานได้นะ คือการมีบาทหลวง มีพระภิกษุสงฆ์มาทำพิธีในงานแต่งงาน หรือว่าไพ่ของการอยู่เป็นโสดก็ได้ สำหรับคนที่เข้ามาถ้ามีการพบรักกันจริงๆนะคะ เพราะว่าไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยขึ้นมาเด่นมากๆเลย เป็นรักใหม่จุดเริ่มต้นของความรักที่ดี มีคนมามอบสิ่งดีๆให้ ทำให้คุณสุขกายสบายใจเนี่ยแบบ The Empress ขึ้นมา ถ้าสมมติว่าคุณเป็นผู้หญิงชาวกรกฎ คนที่เข้ามาเป็นคนสมถะ เป็นคนมีความรู้เยอะก็ได้นะคะ มีภูมิปัญญา มีสติปัญญา มีความรู้ เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนใจเย็น ออกจาก introvert หน่อยๆ มีความเป็นผู้ใหญ่สูง ต่อให้เขาจะอายุน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าอาจจะด้วยประสบการณ์เขา วิธีการคิดของเขา เขาอาจจะโตเป็นผู้ใหญ่มากกว่าอายุจริงของเขาก็ได้ เคยแต่งงานมาก่อน แล้วเลิกรากันไปก็ได้นะคะ หรือว่าครองตัวเป็นโสดอย่างยาวนานมากๆเลย เพราะว่าเขาไม่ได้โฟกัสเนี่ย ไพ่ The Hierophant นะ ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเป็นหลัก ให้ความสำคัญกับด้านอื่นๆนะคะ การงานการหาเงินซะมากกว่านะ เป็นคนรักตัวเองเป็นนะ ว่าง่ายๆ เป็นคนไม่ได้ไขว่คว้าหาความรักนะ ไพ่ใบนี้จริงๆมีชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ธาตุดิน เป็นชาวประจำไพ่ แต่บอกไว้ก่อนคนเข้ามาไม่ได้จำเป็นเลยว่าต้องเป็นชาวธาตุดินนะคะ หรือว่าเป็นชาวพฤษภนะ Empress เด่นมากๆเลย คือคนที่ได้รับการเกื้อหนุนอุปถัมภ์จากคู่มากๆ ถ้าคุณแต่งงานแล้วมีคู่อยู่แล้วนะ ในช่วงเดือนกันยานี้ คุณอาจจะได้รับของอะไรบางอย่าง ถ้าก่อนหน้านี้มีการทะเลาะอะไรกัน มีการแยกกันอยู่ หรือว่ายังไม่ได้ปรับความเข้าใจกัน เพราะว่ามีไพ่แปดถ้วยขึ้นมา อาจจะมีการเนี่ยหันกลับมานะคะ กระชับความสัมพันธ์กันมากขึ้นก็ได้ เพราะไพ่ The Empress ขึ้นมา หรือว่าเป็นไพ่เกี่ยวกับการมีบุตรได้เช่นกัน เด่นมากๆเลย แล้วก็ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจับได้ไพ่ใบนี้ แล้วมีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมากำลังรอรักใหม่อยู่เนี่ย คนที่เข้ามาจะบอกว่าเป็นคนที่ฉลาดมากๆก็ได้นะ มีความใจเย็นมากๆ เป็นคนที่เกื้อหนุนคู่นะคะ ทำให้คู่เนี่ยสุขกายสบายใจ ส่วนใหญ่คนที่จับได้ไพ่ใบนี้นะ เป็นคนที่ handle เกี่ยวกับงานบ้านงานเรือน การทำกับข้าว การทำอาหาร การเลี้ยงบุตร เก่งก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วไพ่หนึ่งถ้วยอลิสพูดไปแล้ว เกี่ยวกับการพบรักใหม่เนี่ยเด่นมากๆ ขอเน้นว่าเป็นรักใหม่นะ เพราะถ้ามีหกถ้วยขึ้นมาอาจจะบอกว่ารักเก่าหวนกลับมาก็ได้นะ แล้วไพ่แปดถ้วยขึ้นมา แปดถ้วยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอาภัพรักนะคะ มีแฟนแล้วก็ไม่ค่อยสมหวังสักที หรือว่ามีการอกหักกันอยู่บ่อยๆ คนเข้ามาเนี่ยมาเร็วไปเร็ว หรือว่ามีอุปสรรคทางด้านความรักอยู่บ่อยๆก็ได้ ผิดหวังอกหักม่าหย่าร้างนะ ความหมายที่ไม่ดี แล้วอีกความหมายหนึ่งเนี่ยเป็นรักทางไกลได้นะคะเพื่อนๆ คือรักกันไหมรักกัน แต่ว่าเพราะความไม่ได้อยู่ด้วยกัน ทำให้มีความเศร้าใจเนี่ยแบบแปดถ้วย หรือว่าการทำงานหนักมากๆ ไม่มีเวลาสวีทหวานกันมากกว่าเดิมก็ได้นะคะ แล้วไพ่สามถ้วยขึ้นมา สามถ้วยเนี่ยมันไม่ใช่ไพ่แต่งงาน มันคือการได้พบกัลยาณมิตร การได้พบเพื่อนใหม่ ซึ่งพัฒนาไปเป็นความสัมพันธ์ในความรักกันเกิดขึ้น หรือว่าการพบรักของคุณพบรักใหม่ในครั้งนี้เนี่ยมาจากเพื่อนแนะนำ การเข้าสังคมอะไรใหม่ๆ การพบเพื่อนใหม่ทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆก็ได้นะ หรือว่าคนที่เข้ามาคุยกันถูกคอน่ะ คุยกันแบบเพื่อนนะคะ เปิดอกคุยกันได้ทุกเรื่อง ทำให้คุณสุขกายสบายใจมากๆเลย ชอบทำอะไรคล้ายๆกันก็ได้นะ กิจกรรมคล้ายๆกัน แล้วพัฒนาไปเป็นคนรักในอนาคตได้เช่นกันนะคะ ห้าใบให้กับชาวกรกฎนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมา โอ้ เป็นไพ่ Four of Wands ค่ะ เป็นไพ่แต่งงาน แล้วตามสามถ้วยมาติดๆนะ ไพ่ใบที่สอง King of Pentacles นะคะ ได้คู่อุปถัมภ์ Magician ก็ขึ้นมาได้รับข่าวดีจากแดนไกลนะคะ แปดไม้เท้า แล้วไพ่สองถ้วย โอเค เรามาดูกันที่ไพ่สี่ไม้เท้าก่อน ถ้าถามเรื่องทั่วๆไปนะ สี่ไม้เท้าเนี่ยมันไม่ใช่ไพ่การแต่งงานแบบเดียว มันคือไพ่การมีพิธีเฉลิมฉลองอะไรบางอย่าง แล้วคนมาร่วมแสดงความยินดีกับคุณ งานขึ้นบ้านใหม่ งานฉลองงานใหม่นะคะ การได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เลย แต่อันนี้เป็นเปิดเกี่ยวกับความรักล้วนๆนะ แล้วขึ้นมาข้างใต้เนี่ยพระสังฆราช คือมีบาทหลวงมีพระนะคะ มาทำพิธีในงานแต่ง แล้วไพ่แต่งงานเนี่ยขึ้นมานะ มีเกณฑ์นะคะสำหรับหนึ่งถ้วยคนที่จะได้พบรักใหม่ หรือว่ารักจากแดนไกลก็ได้ เพราะว่ามีไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย แล้วพิธีแต่งงานนะคะ มีความสุขสมหวังในชีวิตคู่กันเกิดขึ้น ไพ่ใบที่สองขึ้นมา King of Pentacles ราชาถือเหรียญ จะบอกว่ามันมีไพ่อยู่ประมาณสามใบนะ ในสำหรับยิปซีนะคะ ถ้าเปิดขึ้นมาแล้วคือได้คู่บุญคู่อุปถัมภ์ คือไพ่เนี่ยราชาถือเหรียญ ไพ่หกเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่สิบเหรียญขึ้นมา แล้วแถมคุณได้เนี่ยไพ่ The Empress ขึ้นมาอีก คือคนที่ได้รับการอุปถัมภ์จากคู่มากๆ หรือว่าเป็นคู่เสริมดวงชะตาก็ได้นะคะ ทำให้คุณเนี่ยสุขกายสบายใจ แล้วก็ support กันที่ดีเลยทั้งการงานการเงิน แล้วก็ความรัก ไพ่ King ถือเหรียญเนี่ย support ชีวิตคู่ดีมากๆ ส่วนใหญ่คนจับได้ไพ่ใบนี้นะ ไม่ค่อยอยากให้คู่เนี่ย โดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยทำงานนอกบ้าน แล้วยิ่งมีไพ่ The Empress ขึ้นมาอีก คนที่เป็นดวงแม่บ้านเนี่ยอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน แล้วก็เลี้ยงลูกนะคะ หรือว่าสามารถตีความอีกในหนึ่งก็ได้ว่าคนคนนี้ ทำธุรกิจเก่งมากๆ มีกิจการอะไรเป็นของตัวเอง หรือว่าเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี คู่ค้าคู่สัญญาการทำธุรกิจการเจรจาเป็นเลิศมากๆเลย เป็นคนอ่านใจเก่งก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาแล้วไพ่ Magician เนี่ย จริงๆไพ่ Magician นะ ถ้าไม่ใช่ด้านความรัก คือการที่คุณได้ทำอะไรใหม่ๆ ขอเน้นว่าเป็นสิ่งใหม่หมดเลย การที่คุณได้พบรักใหม่ในครั้งนี้แล้วมี Magician ขึ้นมา การที่คุณได้ออกเดินทางหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆให้กับชีวิต การที่คุณเปลี่ยนงานใหม่เด่นมากๆนะคะ ไพ่ของงานใหม่ ไพ่ของการเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ ไพ่ของการทำกิจกรรมหาเพื่อนใหม่ๆแบบสามถ้วย ทำให้คุณพบรักใหม่ได้เช่นกัน ขอเน้นว่าเป็นเรื่องใหม่ๆ เพราะ Magician ขึ้นมานะ แล้วไพ่แปดไม้เท้าเนี่ยเห็นมากเรื่องการได้รับข่าวดีจากแดนไกล การใช้อุปกรณ์สื่อสารต่างๆ พวก wireless นะคะ มือถือ text message นะคะ มีการแชทกันเกิดขึ้น มีการพบรักออนไลน์ก็ได้นะเพื่อนๆ หนึ่งถ้วยขึ้นมาการพบรักใหม่ รักออนไลน์แล้วไม่ค่อยอยู่ด้วยกันเนี่ย เพราะแปดถ้วยมันขึ้นมาคือเป็นรักทางไกล หรือว่าเป็นการพบรักจากการเดินทางก็ได้นะ ไพ่การเดินทางเนี่ยขึ้นมาถึงสองใบนะคะ Magician เป็นนักเดินทาง แล้วไพ่แปดไม้เท้าเนี่ยคือการเดินทางเกี่ยวกับสายงานเด่นมากๆเลย แล้วมีการพบรักกันเกิดขึ้น หรือว่าการเดินทางของคุณในครั้งนี้ ได้พบเพื่อนใหม่ๆกัลยาณมิตรที่ดี แล้วพัฒนาไปเป็นคนรักในอนาคตได้เช่นกัน ไพ่สองถ้วยขึ้นมา สองถ้วยเนี่ยความหมายเลยนะ คือการได้พบคนที่ชอบ พบคนที่ใช่ คนที่ถูกใจ หรือว่าตรงสเปคทั้งคู่ก็ได้ จะบอกว่าขอย้อนกลับมาที่ไพ่ The Hierophant นิดนึง ไพ่พระสังฆราชนี่นะ คนคนนี้นะคะจะแต่งงานช้าอย่างที่บอกไปเลย เพราะว่าถ้าคนที่เข้ามามันไม่ตรงสเปคเขาจริงๆ หรือว่าไม่ใช่จริงๆเนี่ย แล้วเข้ามาทำให้ปวดหัว ทำให้ไม่สุขกายสบายใจเนี่ย คนคนนี้ก็ยังครองตัวเป็นโสดอย่างยาวนานอยู่ รู้สึกว่าคนคนนี้ชอบคนที่สมถะนะ เรียบๆเกี่ยวกับด้านความรักนะคะ เพราะว่าไพ่ The Empress ขึ้นมา ขออีกสามใบนะคะ สำหรับสำรับนี้แล้วจะมาเปิดเนี่ยเพิ่มเกี่ยวกับหนึ่งถ้วยรักใหม่ที่เข้ามานะ ไพ่ใบแรก The Emperor ขึ้นมาค่ะ ชาวต่างชาติเด่นเช่นกัน The Devil ขึ้นมา มีการคลั่งรักกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็โอเค The Tower ขึ้นมา โอเค เรามาดูตั้งแต่ไพ่ The Emperor เลยเนี่ย ชาวต่างชาติเด่นนะ ข้อแรกเลยนะคะ แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ยแปดถ้วย มันไม่ใช่ไพ่ของการอาภัพรักผิดหวังซะทีเดียวนะคะ บอกแปดถ้วยอีกความหมายหนึ่งคือการพลัดถิ่นกันเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วยิ่งเนี่ยมีแปดไม้เท้าขึ้นมา คือการใช้อุปกรณ์สื่อสารเนี่ย การได้รับข่าวดีจากแดนไกลเช่นเดียวกัน หรือขอพูดอีกนัยหนึ่ง The Emperor เนี่ยเป็นคนทำงานเก่ง เป็นชาวธาตุไฟ เป็นคนราศีเมษนะคะ ไพ่ใบนี้ แต่อย่างที่บอกเลยค่ะ คนที่เข้ามาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นชาวราศีเมษหรือว่าพฤษภนะ แต่ว่าเป็นคนทำงานเก่งมากๆ ภาวะผู้นำสูงก็ได้ มีหน้าที่ใหญ่โตในบริษัทนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาอยู่กับคุณมากสักเท่าไหร่ เพราะว่าแปดถ้วยมันขึ้นมานะ หรือว่ามีการเดินทางเกี่ยวกับสายงานเยอะก็ได้นะคะ เพราะว่าแปดไม้เท้าแล้วก็ไพ่เนี่ย The Magician ขึ้นมา ตีความอีกในหนึ่งก็ได้ การที่คุณเนี่ยเคยผิดหวังชาวกรกฎนะ เคยผิดหวังกับความรักมาก่อนหน้านี้ เพราะว่าแปดถ้วยขึ้นมาเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเอาใจใส่ การงานที่มันหนักจนเกินไป หรือว่าการที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเยอะก็ได้นะคะ ทางเกี่ยวกับสายงานบ่อยๆก็ได้ ไพ่ใบที่สองขึ้นมาเป็นไพ่ The Devil หมายเดี่ยวๆของไพ่ใบนี้เลยนะ คือกิเลสตัณหาราคะ การควบคุมการผูกมัด การมีกำลังใจกลับมา แล้วก็การหมดหวังหมดกำลังใจได้เช่นกัน แต่พอดู energy ภาพรวมนะคะ หมายถึงว่าคนที่เข้ามาใหม่คนนี้ อยากจะมาผูกมัดคุณ หรือว่าเป็นชาวกรกฎเองเนี่ยแหละ ที่อยากจะไปผูกมัดเขาก็ได้ จะบอกว่าเป็นรักที่มาจากต่างถิ่นต่างที่กันก็ได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่เพื่อนๆดูนะ The Devil นะคะ คือคู่รักทางจิตวิญญาณ คือจิตผูกกันไว้แต่ตัวไม่ได้อยู่ด้วยกัน ให้อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่บนโลกใบนี้นะ จะอยู่ข้ามประเทศข้ามจังหวัดนะคะ แต่คู่กันแล้วเนี่ยย่อมไม่แคล้วกันนะ The Devil ขึ้นมา เราไพ่ใบสุดท้าย The Tower The Tower เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบกระทันหันมากๆ ไม่คุณนะที่ชาวกรกฎหรือคนที่เข้ามาใหม่เนี่ย มีการผิดหวังทางด้านความรักรุนแรงมามากๆเลยก่อนหน้านี้ เพราะ The Tower เนี่ยคือการทะเลาะเบาะแว้งกัน การไม่เข้าใจการไม่ลงรอยกัน แล้วเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันจนมีความผิดหวังมากๆเลยนะคะกับความรัก เพราะว่าแปดถ้วยมันขึ้นมา แล้วตอนนี้ไม่ชาวกรกฎก็คนที่เข้ามาเนี่ยแหละ ครองตัวเป็นโสดอย่างยาวนาน เหมือนกับไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักอีกแล้วเนี่ย ขอทำงานนะคะ ทำงานแบบไหนเนี่ย ทำงานแบบ Magician ชอบทำนู่นทำนี่นะคะ หาเงินเนี่ยแบบ King of Pentacles แล้วก็เป็นไพ่ The Emperor เนี่ย โอ้โห ตั้งใจขยันทุ่มเทกับการทำงานมากๆเลย แล้วก็ให้เรื่องความรักเนี่ยเป็นเรื่องรองของชีวิตก็ได้ โอเค อย่างที่อลิสบอกเลย ขอเปิด Energy ของไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ขึ้นมา ว่าคนคนนี้ที่เข้ามาเป็นคนแบบไหนนะ ขอใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ตรงไม่ตรงชาวกรกฎถ้าคุณพบเจอคนแบบนี้แล้วมาคอมเมนต์กันได้นะคะ หรือว่าประสบการณ์ความรักก่อนหน้านี้ของคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอขอห้าใบละกันนะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่การหยุดนิ่งนะคะ ขึ้นมาจริงๆด้วยเราไพ่โอ้ Magician ขึ้นมาถึงสองใบเลยเพื่อนๆนะคะ การทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการงาน Temperance การเปลี่ยนแปลงค่ะ เป็นไพ่สี่เหรียญขึ้นมาแล้วเป็นไพ่โอ้หกเหรียญนะคะ ถามเรื่องความรักชาวกรกฎเนี่ยนะ มักจะได้ไพ่เหรียญเหมือนกับชาวเมษเพื่อนๆ ถามเรื่องความรักชาวเมษจะได้เรื่องงานนะคะ เรื่องไม้เท้าขึ้นมา โอเค เรามาดูใบแรกกันก่อนเลย สี่ดาบเนี่ยคือสภาวะหยุดนิ่ง หยุดนิ่งในที่นี้หมายถึงอะไร การที่คุณได้ไพ่เนี่ยสามถ้วยขึ้นมา แล้วไพ่ The Hierophant ขึ้นมาใบแรก การถ้าคุณได้พบรักใหม่จริงๆนะชาวกรกฎ คุณอาจจะยังนิ่งๆ ลองดูเชิงไปนานๆก่อน เพราะสามถ้วยเนี่ยมันคือคบแล้วอยากเรียนรู้นิสัยจิตใจไปยาวๆก่อนว่าไม่อยากจะกลับไปผิดหวังกับความรักอีกแล้วเนี่ยแบบแปดถ้วยขึ้นมา แล้วก็ไพ่ The Tower ถ้าเพื่อนๆจำได้นะ คือตึกถล่มมาขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นรักครั้งนี้นิ่งๆนะคะ มีขันติ มีสติมากๆเนี่ย ไพ่ใบนี้นะ ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง หรือว่าการมีขันติก็ได้นะ ไม่อยากจะกระโจนเข้าหาความรักอย่างรวดเร็วอีกแล้ว เนี่ย แล้วยิ่งมีไพ่อย่างที่บอกเลยค่ะ ศึกษานิสัยใจคอแบบเพื่อนกันไปยาวๆก่อน ก่อนที่จะตกลงปรงใจนะ แล้วไพ่ Magician โอ้โห ขึ้นมาถึงสองสำรับเลยเพื่อนๆ อาจจะเป็นไปได้ว่ารักใหม่ของคุณในครั้งนี้ข้อแรกเลย เขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะ เป็นคนที่ขี้เบื่อก็ได้ ไม่ชอบอะไรซ้ำซากจำเจ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ หาประสบการณ์อะไรใหม่ๆให้กับชีวิตก็ได้ หรือการพบรักของคุณในครั้งนี้ เกิดจากการที่คุณน่ะได้เปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนถิ่น เปลี่ยนเพื่อน เปลี่ยนกิจกรรม เปลี่ยนสังคมก็ได้นะคะ ทำในที่ในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน Magician ขึ้นมา ไพ่ Temperance โอ้โห เด่นมาก เรื่องการเปลี่ยนแปลง มันคือการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆนะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมา เช่น การโยกย้ายถิ่นที่อยู่ การเปลี่ยนประเทศ การเปลี่ยนงาน การเปลี่ยนสังคม ได้หมดเลยนะ ไพ่ใบนี้ แล้วไพ่สี่เหรียญขึ้นมา ขอตีความว่าคนนี้เป็นคนขยัน ทุ่มเทให้กับการสร้างเงิน สร้างเงินสร้างงาน ชอบเกี่ยวกับการค้าการลงทุนก็ได้เช่นกัน เพื่อนๆดูไพ่ใบนี้นะ คือเด็กคนนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ย เอาเงินเนี่ยเก็บไว้ในหีบ แล้วพร้อมที่จะไขกุญแจล็อกนะ เออ คือชอบทำให้ตัวเองอ่ะมีเงินในในกระเป๋าเยอะๆ เอาว่าง่ายๆเพื่อนๆนะคะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็นไพ่หกเหรียญ สำรับแรกเนี่ยมีราชาถือเหรียญจำได้ไหมอลิสบอกว่ามันจะมีไพ่อยู่ประมาณสามใบนะ มีราชาถือเหรียญหกเหรียญแล้วก็สิบเหรียญเนี่ยถ้าเปิดขึ้นมาคือได้คู่บุญคู่อุปถัมภ์หรือว่าได้คนที่ support ที่ดีในด้านการเงิน หรือว่าช่วยกันทำมาหากินนะคะเพื่อนๆนะ วันนี้จบแล้วนะคะกับคำทำนายความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนกันยายนขอให้เพื่อนๆสมหวังนะคะ ทั้งการงานการเงินแล้วก็ความรักเลยขอบคุณค่ะ